ดูต่อกันที่การกวาดล้างยาเสพติดนะครับเป็นการพยายามตัดตอนฮะเส้นทางการลำเลียงยาเสพติดนะครับนี่เป็นการจับกุมนะพนักงานขับรถ
ครับ
แห่งหนึ่งเขารับจ้างขนยาเสพติดครับเป็นรถทัวร์สายกรุงเทพสตูลนะฮะเจ้าที่ตำรวจได้เห็นพฤติกรรมของคนขับเนี่ยมีท่าทีพิรุธแล้วก็ก่อนจะถึงด่านตรวจมีการชะลอรถนะฮะรออยู่จังหวะหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็เลยให้ทางชุดที่ไปตั้งด่านตรวจไปล้อมรถทัวร์ดังกล่าวเอาไว้ครับสุดท้ายจับกุมนายธีรวัฒน์ มลยงอายุสามสิบสามปีเป็นคนขับรถทัวร์ครับสายกรุงเทพสตูลแล้วตรวจไปตรวจมาเจอยาบ้าครับ หกหมื่น เม็ด นายธีรวัฒน์บอกว่าตนเองเนี่ยรับจ้างนะฮะขนยาเสพติดจากกรุงเทพไปยังสตูล แล้วก็เช้ามืดของวันนี้นะครับก็กำลังจะขับรถทัวร์เนี่ยไปส่งผู้โดยสารที่จังหวัดสตูลวิ่งมาถึงที่บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลย่านตาขาวที่ตรังปรากฏว่ามีด่านตรวจครับแต่ว่า รถทัวร์คันนี้นะฮะไม่ยอมเข้าไปที่ด่านตรวจแต่ว่ามาชะลอตำรวจที่ตั้งด่านก็เลยเห็นท่าทีผิดสังเกตฮะก็เลยสั่งปิดล้อมแล้วระหว่างที่ปิดล้อมสังเกตเห็นว่าโชเฟอร์คนนี้ครับ
ฮะ
หิ้วกระเป๋าลงจากรถเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวขอค้นหน่อยปรากฏค้นไปก็ไปเจอยาเสพติดนะเป็นยาบ้า
อ๋อ
หกหมื่น เม็ดมูลค่าประมาณสิบล้านบาทเลยนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมครับที่สภ.ปะเหลียนนะครับ แล้วก็ผู้ต้องหาก็สารภาพบอกว่ารับจ้างขนยาเสพติดเนี่ยครั้งละประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทก็ทำมาแล้วเกือบหนึ่งปีด้วยกันครั้งหนึ่งเนี่ยฮะประมาณสัก หกหมื่น เม็ดก็คิดดูแล้วกันนะฮะถ้าเกิดขนมาหนึ่งปีแล้วยาบ้ามันจะกระจายไปในพื้นที่เนี่ยเยอะขนาดไหนพอสอบปากคำเสร็จนะครับก็เลยไปตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหาที่ตำบลหาดสำราญครับไปยึดรถจักรยานยนต์หนึ่งคันรถยนต์หนึ่งคันนะครับก็เลยนำมาตรวจสอบและขยายผลนะฮะเพื่อหาผู้ที่ร่วมขบวนการต่อไปซึ่งตอนนี้พอไปตรวจสอบเรื่องของการเงินเนี่ยปรากฏว่า
ครับ
นายธีรวัฒน์ฮะมีทรัพย์สินค่อนข้างมากมีบ้านสองหลังมีรถยนต์แล้วก็มีอาวุธปืนด้วยนะฮะทั้งทั้งที่ทำอาชีพเพียงแค่ขับรถทัวร์เท่านั้นตำรวจก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะอาจจะเป็นกระบวนการใหญ่หรือเปล่า
อืม ครับ อืมครับ